สวัสดีค่ะ ลูกค้า วันนี้มาพบกับจ๊ะเอ๋นะคะจ๊ะเอ๋ฟอร์ดพระประแดงค่ะ วันนี้จ๊ะเอ๋จะมารีวิวนะคะ ตัว XL Plus นะคะ คันนี้จะเป็น ตัว Next Gen นะคะ เป็นแคปนั่นเองนะคะ ตัวนี้ราคาค่าตัวจะอยู่ที่ 699,000 บาทนะคะ เครื่องยนต์อยู่ที่ 2.0 นะคะ แรงม้าจะอยู่ที่ 170 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนั่นเอง มาดูกันว่าคันนี้จ๊ะเอ๋ได้แปลงโฉมเปลี่ยนอะไรบ้างนะคะ มาดูในส่วนของตัวไฟกันก่อนเลยนะคะ ตัวนี้ไฟจะเปลี่ยนในเรื่องของโคมไฟหน้าให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟ LED นะคะ เป็นไฟลูกแก้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นลำแสงสีขาว แล้วก็เพิ่มในเรื่องของตัวไฟวิงนะคะ ไฟ Daytime Running Light นั่นเองนะคะ อันนี้คือเราเปลี่ยนให้ลูกค้านะคะ อันนี้จะเปลี่ยนให้แล้วก็ในเรื่องเพิ่มในเรื่องของตัวไฟตัดหมอกเข้ามานะคะ ตัวนี้แล้วก็เปลี่ยนเรื่องของตัวกระจังหน้านะคะ ที่เป็น FORD นั่นเอง ตัวอักษรจะเป็นสีขาวนะคะ ตัดด้วยสีอะคริลิกสีดำนั่นเองนะคะ แมทเข้ากับตัวรถและกระจังหน้ามากเลยนะคะ ลูกค้า แล้วก็เพิ่มในเรื่องของตัวเป็นตัวสติกเกอร์ติดคำว่า Ranger นั่นเองนะคะ เพิ่มตัวไฟวิ้งให้อีก 3 จุดนะคะ ลูกค้า มาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะคะ ตัวด้านข้างนะคะเจ๊ก็ได้ทำการเพิ่มในเรื่องของตัวคิ้วล้อให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้เป็นคิ้วล้ออยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ ตัวนี้ ตีหมดด้วยนะคะ ตัวนี้ เพิ่มในเรื่องของตัวคิ้วล้อค่ะ ขนาด 6 นิ้วนั่นเองนะคะ ตัวหมุดตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวหลอกนะคะ ไม่ได้เจาะตัวถังเลยนะคะ ในเรื่องของตัวแม็กนะคะ อันนี้เราก็ทำการเปลี่ยนแม็กให้กับลูกค้านะคะ ในเรื่องของแม็กนะคะ เจ๊ก็ได้ทำการเปลี่ยนแม็กให้กับลูกค้านะคะ เป็นแม็กลายดอกไม้นั่นเอง ขนาดของยางจะอยู่ที่ 265/70 R16 นั่นเองนะคะ เป็นยางตัวนี้เป็นยางของ Monster นะคะ AT3 นั่นเองค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ แก้มด้านข้างตัวนี้ก็คือมากับตัวรถนั่นเองนะคะ ตัวแก้มด้านข้างนะคะ เป็นติดคำว่าเทอร์โบนะคะ ตัวนี้ กระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้ก็เป็นสีดำด้านค่ะ แล้วเลี้ยวตรงกระจกมองข้างที่มาพร้อมกับตัวรถและกระจกหัวช้างที่เป็นสีดำด้านค่ะ ติดตั้งเพิ่มในเรื่องของตัวกันสาดนะคะ ตัวกันสาดแล้วก็ ราวหลังคาเห็นไหมคะเจ๊ติดตั้งเพิ่มในเรื่องของราวหลังคาให้กับลูกค้าด้วย แล้วก็ติดในเรื่องของตัวกันรอยนะคะ ตัวนี้ตัวกันรอย นะคะ เบ้ามือจับนั่นเองนะคะ แล้วก็ เพิ่มในเรื่องของตัวสติกเกอร์นะคะ ตัวสติกเกอร์ลายสาดนั่นเอง ลูกค้าสามารถเปลี่ยนลายได้นะคะ ถ้าไม่ชอบลายนี้เนาะจะมีลายให้เลือกเยอะแยะเลยนะคะ ตัวบันไดข้างอันนี้มาจากโรงงานนะคะ ตัวบันไดข้างเนาะ มาดูในส่วนของท้ายกระบะกันบ้างค่ะ ตัวท้ายกระบะของเจ๊ของเรานะคะ เจ๊ได้ทำการเพิ่มในเรื่องของตัว roll bar นะคะ เป็น roll bar เหล็กที่เป็นของ Outlander นั่นเองนะคะ รุ่น GT เนาะ เป็น roll bar เหล็กก็คือแข็งแรงใช้งานได้จริงนะคะ แล้วก็ยึดนะคะ ตัวนี้ที่บอกเคยเรียนกับลูกค้าไว้คลิปกันก่อนนะคะว่าตัว Ford ของเราเนี่ย ได้ทำการเจาะรูไว้เพิ่มในเรื่องของตัวติดตั้ง roll bar มาเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ไม่ได้เจาะในเรื่องของตัวถังนะคะ อันนี้มั่นคงแล้วก็ยึดติดแข็งแรงแน่นอนค่ะลูกค้า เนาะแล้วก็ในส่วนของตัวฝาถังน้ำมันนะคะเจ๊เอ๋ก็ได้ทำการติดตั้งเพิ่มในเรื่องของตัวฝาครอบฝาถังน้ำมันนั่นเองนะคะ ตัวนี้ ในส่วนของท้ายด้านท้ายกระบะนะคะ ตัวท้ายกระบะเนี่ย ตัวนี้จะไม่มีในเรื่องของตัวบันไดปีนด้านข้างนะคะ เห็นไหมคะ จะไม่มีตัวบันไดปีนด้านข้างเนาะ อ่ะฮะ ก็ ลายสติกเกอร์ก็สาดมาถึงตัวฝากระบะท้ายเลยนะคะ ลูกค้าชอบแบบนี้ก็แจ้งความประสงค์ได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวอักษรที่เป็น Ranger นะคะจ๊ะเอ๋ได้ทำการติดตั้งเพิ่มในเรื่องของตัว สติกเกอร์นะคะ เพื่อให้ตัวอักษรได้เด่นชัดนะคะ ว่าเป็น Ranger นั่นเอง ลูกค้าเลือกสีได้นะ จะเป็นสีดำสีแดงสีขาว สีส้มนะคะ มีหมดเลยนะคะ เลือกสีมาได้เลยนะคะ ตัว XLT ยังมาพร้อมกับในเรื่องของกล้องถอยนะคะ เรามีกล้องถอยให้กับลูกค้าด้วยเห็นไหมคะ ตัวใต้โลโก้ของ Ford นั่นเองนะคะ โลโก้ Ford ก็มีขนาดใหญ่นะคะ ลูกค้าเห็นไหมคะ แล้วก็ในเรื่องของตัวนี่เห็นไหมคะ ในเรื่องของตัว เบรกนะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟเบรกดวงที่3นะคะ ที่ย้าย จากตัว หลังคาตรงหัวเก๋งนะคะย้ายมาอยู่ตรงฝากระบะท้ายแล้วนะคะ เพื่อให้รถคันข้างหลังนะคะ ได้มองเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ ตัวนี้ แล้วก็บันได กันชนนะคะกันชนท้ายลูกค้าได้เลือกเป็นแบบเดียวกับทรงห้างเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ ตัวไฟส่อง ป้ายทะเบียนนะคะ ตัวนี้ แล้วก็มีในเรื่องของตัวติดตั้งเซ็นเซอร์เพิ่มด้วยนะคะ ตัวนี้ เห็นไหมคะ อันนี้เดี๋ยวเจ๊เอ๋จะดูเปิดฝาท้ายให้ดูนะคะว่า เพราะว่าเจ๊เอ๋ ติดตั้งเพิ่มในเรื่องของตัวโช้คตรงฝาท้ายนะคะ เพื่อผ่อนแรงนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยถ้าลูกค้าชอบแบบนี้แจ้งมาเลย เดี๋ยวเจ๊เอ๋ติดตั้งเพิ่มให้นะคะ ไม่หนักเลยนะคะ ลูกค้าเห็นไหมคะ ผู้หญิงตัวเล็กอย่างเราก็สามารถ เปิดฝาท้ายกระบะได้เห็นไหม ตัวกันชนท้ายของเราจะเป็นแบบสเต็ปนะคะ ลูกค้า ฝนตกเสียงอาจจะแบบค่อยๆนิดนึงเนาะฝนตกได้ยินไหมไม่รู้ลูกค้าได้ยินหรือเปล่า ฝนตกหนักมากเลยตอนนี้รีวิวตอนกลางคืนนะคะ แล้วก็ในส่วนนะคะ เดี๋ยวเจ๊จะพาไปดูแล้วกันเนาะฝนตกเสียงดังมากเลยตอนนี้ เดี๋ยวเจ๊พาไปดูภายในบ้างดีกว่านะคะ ว่าเจ๊ได้ทำการเปลี่ยนอะไรบ้างนะคะ ตรงนี้ ภายในนะคะจ๊ะเอ๋ก็ได้ทำการเปลี่ยนเบาะหนังให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็ตัว นั่งแคปนะคะ ตัวนี้เบาะแคปจ๊ะเอ๋ก็ได้ให้เป็นเบาะหนังนะคะ ตัวนี้แล้วก็ปูพื้นด้วยเห็นไหมคะ ตัวพรมกระดุมนะคะ ตัวนี้เบาะหนังจ๊ะเอ๋ได้ทำการเปลี่ยนเบาะหนังเป็นหนังสีดำนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกสีเบาะได้นะคะ จะเป็นเบาะสีดำสีแดง สีน้ำตาล เลือกลายของได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ เกียร์ของเราจะเป็นเกียร์ manual นะคะ6 speed เนาะตัวนี้เป็นเกียร์6 speed นะคะ แล้วก็ช่องตรงกลางมีตัวถ้วยวางแก้วนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ ตัวหน้าจอ Sync 4A นะคะ XL Plus ของเรามี Sync 4A ด้วย แล้วก็มาพร้อมในเรื่องของตัวหน้าจอแสดงผล 8 นิ้วนะคะ ตัวนี้เนาะ แล้วก็มี multifunction ที่พวงมาลัยนะคะ ตัวนี้แล้วก็มี เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ ตัวนี้ก็คือสามารถรับโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ ตัวกุญแจนะคะของเราจะเป็นกุญแจรีโมทนั่นเองนะคะ เป็นระบบ Immobilizer นะคะ ตัวนี้เนาะ แล้วก็ติดตั้งนี่ไงที่เราติดตั้งเพิ่มในเรื่องของตัว ไฟตัดหมอกนะคะ แผงประตูข้างนะคะเจ๊เอ๋ก็เปลี่ยนในเรื่องของตัว เป็นหนังให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ตัวหุ้มหนังตรงนี้ให้ด้วยนะคะ ตรงแผงประตูข้างเนาะ เป็นยังไงบ้างคะลูกค้าวันนี้ฝนตกหนักมากเลยเนาะเดี๋ยวเจ๊ก็จะทิ้งท้ายคลิปไว้ให้นะคะ ในเรื่องของตัวโปรโมชั่นเนาะถ้าลูกค้าสนใจนะคะ คันตัวนี้ XLT แต่งเต็มแบบนี้นะคะ โปรดีมากๆเลยค่ะ จัดเต็มแบบนี้จัดโปรดาวอยู่ที่ 49,000 พร้อมแต่งเต็มทั้งคันแบบนี้ให้ลูกค้าเลยนะคะ ลูกค้าทักเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเจ๊จะทิ้งในเรื่องของเบอร์โทรศัพท์นะคะ แล้วก็ ID Line นะคะ สแกน QR code ได้เลยนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ลูกค้าต้องขอโทษทีจริงๆฝนตกไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวพูดไปลูกค้าจะแบบไม่ได้ยินเนาะมันจะมีแต่เสียงฝนนะคะ วันนี้ก็ฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ฟอร์ดพระประแดง โชว์รูมรถยนต์ฟอร์ด ศูนย์บริการซ่อมบำรุงรักษา ศูนย์ซ่อมตัวถังและสี จำหน่ายอะไหล่ครบวงจร ดูแลคุณด้วยทีมงานมืออาชีพ โทร 02 428 5888